เมนูของส้มวันนี้นะคะ เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ ตอนนี้กำลังคั่วปลาดุกนะคะ กับพริกแกงค่ะ พริกแกงของเรานะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็ตำใส่ข้าวเบือนะคะ ตำแล้วก็เอามาคั่วมารวนกับปลาดุกให้ตึงๆให้พอสุกก่อนถึงจะเติมน้ำนะคะ หน่อไม้ส้มของส้มนะคะ ก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็นำมาต้มแล้วนะคะ เพื่อให้เขาลดกลิ่นแล้วก็ลดความเปรี้ยวความเค็มลงค่ะ ต้มก่อนนะคะ ค่อยแกง ตอนนี้ปลาดุกตึงแล้วนะคะ ตึงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวส้มจะเติมน้ำค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ส้มจะใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ หน่อไม้ส้มที่เราต้มแล้วนะคะ ปรุงรสชาติค่ะด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว คนเบามือนะคะ เดี๋ยวปลาดุกจะเปื่อย เดี๋ยวปลาดุกจะพังนะคะ คนเบาๆค่ะ จากนั้นก็ชิมรสชาติดูค่ะ ปิดท้ายด้วยแมงลักค่ะ อีตู่ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ตอนนี้ตักเสิร์ฟนะคะ